สายมูห้ามพลาด ไม้มงคลอีกอย่างคือตะบองเพชรแคคตัส เป็นไม้มงคลที่นิยมปลูก และมีความเชื่อว่า ปลูกแล้วจะมีความเฮงจะมีความปัง โดยเฉพาะหากปลูกไว้ในบ้าน จะทำให้กิจการก้าวหน้า จะได้เลื่อนขั้นในหน้าที่การงานอย่างรวดเร็ว และจะพาโชคลาภมาสู่ครอบครัว และยิ่งไปกว่านั้น หากบ้านไหนปลูกตะบองเพชรแล้วทำให้เกิดออกดอกออกมาสวยงามแล้วแล้วก็แสดงว่าผู้นั้นจะมีโชคลาภจะได้เงินจะได้ทองไม่ขาดมือกันเลยทีเดียว โอ้อะไรจะดีปานนั้น เคล็ดลับที่จะช่วยเสริมดวงให้เฮงก็จะง่ายๆเลย ให้ปลูกต้นตะบองเพชรในวันเสาร์และวางไว้ในทิศตะวันตกจะยิ่งดี แต่ถ้าหากจะเสริมดวงให้ชีวิตราบรื่น ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้พ้นเคราะห์ภัย ก็แนะนำว่าให้ปลูกไว้ที่ริมรั้วบ้าน เชื่อว่าหากใครที่คิดร้ายต่อเรา ก็จะต้องพบเจอหนามแหลมคมของตะบองเพชร ทิ่มแทงจนแพ้ภัยตัวเองกลับไปนั่นเอง